โอเคครับคุณผู้ชมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารัก ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมในบานเฟสติวัลในเบ็ดฟิกของสิบแปดนะครับวันนี้เราทุนมาแค่ ไม่ถึง สามร้อยเค นะเกือบถึงนะครับ ก็ จะมาซื้อกันหน่อยเพราะว่าหลังจากที่เราเล่นไปแล้วมันเกลือๆนะคุณผู้ชมวันนี้เลยอยากจะเอาอีกนะครับ คือไม่ได้เอาอีกเพราะว่ามันชอบที่มันเกลือนะไอ้สัตว์ คือกูจะเอาคืนนะครับไม่ใช่อะไรหรอกนะครับคุณผู้ชมนะมา รับชมมันเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับผมดูเพื่อความบันเทิง และความสนุกสนานก็พอนะครับไป คือไม้แรกนี่หกหมื่นไปก่อนก็คือ รองเชิงโอ้ยได้อันนี้ก่อนเลยอ่ะ คือ มันก็ดีนะถ้ามาแต่ว่าอยากให้มันมาตอนที่แบบแบบมีคูณที่มันดีกว่านี้ก่อน จะได้ทีเดียวแบบเยอะๆไปเลยนะครับ ได้ปลดล็อกมาอันนึงละ โอ้ยได้เก็บอีกละ โอเคเราขาดทุนอยู่สองคูณสองเท่านะครับ ก็คือได้อีกแค่สองเนี่ยเราก็จะไม่ขาดทุนละสำหรับไม้นี้นะครับโอเคอุ้ย เชี่ยมันไปคูณถูกตัวนะครับ ได้กำไรหนึ่งร้อยเท่าไปละอ่ะหนึ่งร้อยสิบห้าเท่า ยังมีนึกว่าจะหมด ขออันล็อกได้ปะล่ะ อุ้ย อันนี้แหละสวยเลยถ้ามาในตอนที่คูณเยอะอย่างเงี้ยสวยเลยครับมาอีกดิ ก็จะเป็นแปดร้อยนะครับเอาง่ายๆคือ เอาง่ายคือคูณสองอ่ะเออคือคูณสองทั้งหมดอ่ะเอาง่ายอย่างนี้ดีกว่า ก็ไม่คิดว่าจะได้กำไรตั้งแต่ไม้แรกนะคุณผู้ชมสุดยอดครับ อุ้ย กำไร สองร้อยเค เลยนะซึ่งมัน กำไรทั้งหมด สามร้อยสามสิบหก เท่าอ่ะ มันเยอะนะเว้ยเนี่ยกำไรผมอยู่ที่ สองร้อยเค เชี่ย ถือว่าให้ไวมากนะครับสำหรับ Brand Festival นะ อย่างนี้ก็ไม่อยากจะเล่นต่อแล้ววะ <laughs> จริง อ่ะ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  ไม้หนึ่งไป ถ้าไม้นี้ กูกำลังจะพูดว่าถ้าไม้นี้เกลือก็จะเล่นต่อ ไอ้เหี้ยไม่ให้กูสักอย่าง บ้าไปแล้ว มึงบ้าไปแล้วเพื่อน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับ เอาใหม่ได้ไม่เป็นไร ดีนะเราลดเบ็ดมาเล่นเป็นไม้ราคาแค่ สามสิบเค นะครับ unlock ไป ปลดล็อกก่อนทั้งสองตัวจะดีมาก ทั้งสองช่องเนี่ยจะดีมาก โอ้โห ตะกี้มันเอาเราคืนแบบเต็มระบบนะครับ มันก็คือสัญญาณบ่งบอกว่าเราไม่ควรจะเล่นต่ออยู่แล้วอะ เอาจริงคือถ้าเราแตกเราก็ไม่ควรจะเล่นต่อกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าด้วยความที่แบบอยากสุดกว่านี้ไง สังเกตดูทุกครั้งที่เราแตกเราจะได้ collection เนี่ย เยอะตลอดเลยนะ ไอตัวเก็บอะ ไอพวกขุดดินอะ มันต้องมานะครับ ไม่อย่างนั้นยากครับที่จะได้กำไร อ่ะ ก็เกลือเหมือนเดิม ผมจะเล่นอีกไม้หนึ่งเท่านั้นนะครับ คือ หกหมื่น ถ้า ถ้า หกหมื่น นี้มันเกลือ ผมก็ไม่เล่นต่อแล้ว เพราะยังไงผมก็มีกำไร หนึ่งแสน นะครับ คนเราต้องมีลงทุนให้ฉลาดนะครับ เสียได้แต่อย่าเสียหมด เพราะว่าเราได้กำไรนะครับ เราถือไพ่เหนือกว่า เราก็เสียไปก็ไม่ต้องไปแค้นอะไรมันมากนะ ถือว่ามันคือการซื้อ ซื้อดวงอะ ซื้อการวัดใจอะ เหมือนซื้อหวยซื้ออะไรนั่นแหละคุณผู้ชม ไม่ได้ก็แล้วไปยังไงก็มีกำไร แต่แบบแม่งกูหัวร้อนจริงว่ะอันเนี้ย พ่อมันตายเปล่าวะไอสัตว์ ฮะ มันบ้าไปแล้วนะคุณผู้ชม นี่แหละฮะ ไม่ควรเล่นต่อเพราะยังไง ผมว่าเล่นต่อเนี่ยผมโดนนะครับ โอเป็นว่า ทำ เอ่อ ทำเกินไปจริงๆ แต่ว่าผมก็ได้กำไรตั้งแต่ไม้แรกแล้วก็ถือว่าดีแล้วเราแค่ไม่เลิกเองนะครับ กำไร หนึ่งร้อยเค ถ้วนๆ ยิ้มนิ่มๆ ทำงานเป็นเดือนยังไม่ได้เลยนะ แสนหนึ่งเนี่ย โอ้โห สองเดือน สามเดือน บางคนยังไม่ได้เลยด้วยซ้ำ กูไปดิครับ แค่คิดอย่างนี้ครับคุณผู้ชม เจอกันครับ